คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเลขหนึ่งหกแปดถึงได้ถูกยกให้เป็นเลขแห่งโชคลาภ ทำไมคนทำธุรกิจถึงชอบเลขนี้ แล้วถ้าเลขมงคลนี้ถูกนำผสมผสานกับวัตถุมงคลของพระเกจิ จะยิ่งขลังขนาดไหน ไปร่วมหาคำตอบด้วยกันครับ และนี่คือเหรียญโชคดีหนึ่งหกแปดหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมแห่งวัดเขาแก้วทองครับ วันนี้ผมมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญชื่อเป็นมงคลครับ เหรียญโชคดีหนึ่งหกแปดหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ สุดยอดพระเกจิอาจารย์จังหวัดปราจีนบุรีครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมเรื่องราวของเหรียญรุ่นนี้กันได้เลยครับ ว่ากันว่าตัวเลขไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ แต่เป็นพลังงานที่ส่งผลต่อชีวิต และในศาสตร์แห่งโชคลาภเลขหนึ่งหกแปด คือหนึ่งในตัวเลขที่ถูกยกให้เป็นรหัสลับแห่งความร่ำรวย โดยเฉพาะในความเชื่อของชาวจีน ความหมายของเลขหนึ่งหกแปด ชาวจีนให้ความสำคัญต่อเลขมงคลมาตั้งแต่อดีต โดยเฉพาะเลขที่มีชื่อเสียงพ้องกับคำที่มีความหมายดี ในกรณีของหนึ่งหกแปดนั้นประกอบไปด้วยตัวเลขสามตัว ที่เต็มไปด้วยความหมายแห่งความโชคดี หนึ่งหกแปด กับยาโลฟัต ยาเลขหนึ่ง หมายถึงการเริ่มต้นความเป็นที่หนึ่งและความก้าวหน้า โลหรือเลขหกเป็นเลขแห่งโชคลาภความราบรื่นและความมั่งคั่ง ฟัดหรือเลขแปดเป็นเลขที่มีพลังที่สุดในทางมงคล เพราะพ้องเสียงกับคำว่าเฟื่องฟูร่ำรวยไม่มีสิ้นสุด เมื่อรวมความหมายกันนะครับหนึ่งหกแปดจึงหมายถึงเส้นทางแห่งความมั่งคั่งและโชคลาภที่ไหลมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของฮกลกซิ่วที่ชาวจีนเชื่อว่าเป็นพื้นฐานของชีวิตที่สมบูรณ์ นักธุรกิจชาวจีนมักเลือกเลขหนึ่งหกแปดเป็นเลขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์ หรือแม้แต่เลขที่อยู่ของบริษัท เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้ธุรกิจมั่นคงและเจริญรุ่งเรือง ในการทำธุรกิจค้าขายการมีเลขหนึ่งหกแปดเชื่อกันว่าจะช่วยให้เงินหมุนเวียนดีกำไรเติบโตและมีโชคลาภเข้ามาอย่างต่อเนื่อง เพราะเหตุนี้เหรียญโชคดีหนึ่งหกแปดหลวงปู่บุญมาจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อรวมพลังแห่งโชคลาภการค้าขายรุ่งเรืองและความมั่งคั่งไว้ในหนึ่งเดียว ท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องรางเสริมดวงด้านการเงินการงานและความสำเร็จ เลขหนึ่งหกแปดคือสัญลักษณ์ที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะพกติดตัว เพราะความร่ำรวยและความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยพลังงานแห่งความเชื่อและการลงมือทำ สำหรับเหรียญโชคดีหนึ่งหกแปดหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับ เข้าพิธีพุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมกราคมปี หกแปด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นฤกษ์มงคลนะครับ ไม่ใช่แค่ชื่อรุ่นโชคดีหนึ่งหกแปด นะครับ ที่เป็นมงคล แต่ยังเสกในเดือนที่หนึ่ง ปี หก หกแปด ซึ่งตัวเลขนี้ช่วยส่งเสริมพลังของเหรียญให้ยิ่งเข้มขลังขึ้นตามความเชื่อที่ว่าเลขมงคลเมื่อประกอบกับพิธีศักดิ์สิทธิ์จะเสริมพลังให้เกิดผลสูงสุดครับ เดี๋ยวเราไปชมพิธีพุทธาภิเษกบางส่วนกันครับ สำหรับเหรียญโชคดี หนึ่งหกแปด นะครับ นอกจากจะมีชื่ออันเป็นมงคลแล้ว ต้องบอกว่ารุ่นนี้จำนวนการสร้างก็น้อยสุดๆครับ จำนวนการสร้างทั้งรุ่นเนี่ยเพียง สามพัน กว่าเหรียญเท่านั้นครับ แล้วก็เสร็จสิ้นพิธีมีการจำเริญบล็อกหรือว่าทำลายบล็อกเพื่อความชัดเจนในการจัดสร้างครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์จริงกันเลยครับสำหรับเหรียญโชคดี หนึ่งหกแปด หลวงปู่บุญมา วัดเขาแก้วทองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการนี่เลยแถมยกลังแล้วกันเนาะนี่ครับเขาบอกรายการที่เก้าแถมยกลังเนี่ยนะครับ งานเพ้นเต็มหลังหน้าหน้าหลังหนึ่งเหรียญนะแม่นี่ครับ นี่จะมาเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมแกะก่อนเลยนี่ฟ้าบมาในกล่องสีแดงนะ ทางไหนทางไหนฮึบฮึบป๊าบนี่โชคดีหนึ่งหกแปดนะครับหลวงปู่บุญมาโอ้โหนี่ครับ รายการเพ้นนะ นี่เป็นเหมือนถุงซิปยานะ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ สวยจัดเลยนะ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหงานละเอียดสุดๆเลยนะ โชคดีหนึ่งหกแปดเนี่ย เป็นงานเพ้นนะนี่ครับ เป็นหลวงปู่เหมือนโอ้โหเสกรุ่นนี้อยู่ตลอดเวลานะครับแม่นี่ฮะโชคดีหนึ่งหกแปดเหรียญขอบนะครับนี่ ขอบเขียนว่าโชคดีหนึ่งหกแปดเลยนะโอ้โหแม่เป็นเหรียญที่สวยมากเลยโอ้โหป๊าบเลขอะไรได้หมายเลขสิบสามนะครับนี่สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับลาภผลภูนทวีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีโค้ดพิเศษนะครับหมายเลขหนึ่งหกแปดโชคดีแม่นี่ครับ อยู่ในพญางูนะหลวงปู่บุญมาโชคดีนะครับพศจัดสร้างก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับรุ่นนี้ก็เสกเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับเป็นที่มาของเหรียญหนึ่งหกแปดนั่นเองนะครับนี่เป็นรายการเพ้นท์นะครับแม่ อุดสร้างแค่ยี่สิบห้าเหรียญเท่านั้นนะ ผมได้หมายเลขสิบสามครับมาพร้อมกล่องเดิมเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปกันครับนี่ ฟึบ อ่ะรายการต่อไปก็คือเดี๋ยวเรามาชมรายการแจกทานกันนะนี่ครับแจกทานเนี่ย ทั้งหมดมีทั้งหมดนะครับแจกทานเนี่ยเขาบอกว่ามีเนื้อทองแดงผิวไฟแช่น้ำมนต์นะ นะครับจำนวนการสร้างเท่าไหร่เอ่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ แม่นี่ครับ แจกทานผมได้มาสองเหรียญแล้วก็แจกศูนย์หนึ่งเหรียญนะ อ่ะเดี๋ยวมาชมทีละรายการกัน แจกทานเป็นอย่างไรเขาบอกว่าเป็นเนื้ออะไรนะ ทองแดงผิวไฟแช่น้ำมนต์ฟืบเป็นอย่างไรมาในกล่องไม้ขีดนะแม่นี่ครับกล่องสไลด์ ป้าบ โอ้แดงแปรดเลยแดงแปรดเลย แม่ต้องตัดบน อ๋อเขาแกะตรงนี้โถเอ้ยนี่ แม่ อึ๊บโหแน่นมากเลย นี่นะแกะตรงนี้นะ โอ้โหนี่ครับ นี่ ทองแดงผิวไฟนะโอ้โหนี่ครับ แม่วิบวับสุดๆนะนี่ครับ ได้หมายเลขหนึ่งแปดห้านะอ่ะเดี๋ยวมาส่องทองแดงผิวไฟกันนะ นี่ครับโอ้โห แม่มุมไม่ดีนะ นี่ครับโอ้โหนี่ครับโชคดีหนึ่งหกแปดนี่ครับ นี่ โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยของหลวงปู่บุญมาเลยนะ นี่ครับ ด้านหลังก็จะมีโค้ดทอดอกำกับเนื้อ นี่ครับมีคำว่าโค้ดแจกกำกับนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองราบผลภูนทวีปราจีนบุรีปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดองค์นี้โอ้ใช้ตอกนะครับไม่ได้ใช้เลเซอร์นะหลวงปู่บุญมาโชติธัมโม เหรียญเหรียญ อันนี้จะใช้เลเซอร์เพราะว่า paint ไปนะครับเหรียญ แถมยกลังเป็นรายการ paint เขาใช้เลเซอร์เพราะว่าเดี๋ยวตอกสีจะเสียหายนะครับนี่ นี่ครับอันนี้จะเป็นเลเซอร์อันนี้จะเป็นตอกนะสำหรับเหรียญแจกนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไปกันครับเหรียญแจกทานไปแล้วมีซีเนิมอีกหนึ่งนะ อ่ะ แจกฐานนี่เดี๋ยวมาแจกศูนย์นะครับ แจกศูนย์นี่เขาบอกว่า โอ้ยแจกศูนย์จองเนื้อนวโลหะตอกหนึ่งหกแปดรอบหน้ากากเพชรเสมือนจริง แม่ ถ้าเลขหนึ่งถึงแปดนะเก้าสิบเก้าเหรียญนะ จะได้หน้ากากเพชรหรือเปล่านะ แม่นี่ครับ ป๊าบ เฮ้ย เลขอะไร เลขอะไร แม่ยังไม่ได้นะ เป็นตอกหกหนึ่งหกแปดรอบเท่านั้นนะครับ ฮึบ เป็นอย่างไรหนึ่งหกแปดรอบอ๋อ โอ้โหนวโลหะนี่ยังโหดเลย ยังโหดเลย นี่อ๋อตึงตอกหนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปดหนึ่งหกแปดโชคดีหนึ่งหกแปดนะครับขอบ นี่ครับห่วงเป็นอย่างนี้นะ โอ้โหเป็นหลวงปู่มาเป่าคาถาวัตถุมงคลนะ นี่ครับแม่ เนี่ยนวะโลหะวิบวับสุดๆนะ เฮ้ย เฮ้ยหมายเลข ยี่สิบเจ็ดรวมได้เก้านะหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมโอ้โหนี่ครับ หนึ่งหกแปดโชคดีนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองราชผลพูนทวี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับจัดสร้างก็ปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับแม่นี่ครับสำหรับเนื้อนวโลหะนะครับสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ แม่รุ่นนี้จัดสร้างน้อยสุดๆนะ พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับลูกศิษย์หลวงปู่บุญมานะ อ่ะเดี๋ยวมาหนึ่งชมอีกหนึ่งรายการนั้นนั่นก็คือเป็นชุดกรรมการนะครับชุดกรรมการเนี่ยจำนวนการสร้างเนี่ยยี่สิบชุดเท่านั้นนะครับ นะครับ มีเนื้อนวโลหะหน้ากากเงินเนื้อชุบแบ็คโรเดียมลายทองหน้ากากเงินเนื้อตะกั่วไม่ตัดปีกหน้ากากเงินครับ มาสร้างแค่ยี่สิบชุดนะ โอ้โหอยู่ที่ผมหนึ่งชุดนะ ปึ๊บ มาถุงซีนอ๋อใส่กล่องนี้มา เดี๋ยวเรามาแกะชมกันเลยดีกว่า อ่ะ มารายการแรกเลยเขาบอก สิบจุดหนึ่ง อ๋อนี่ครับมีสติ๊กเกอร์บอกหลัง สิบจุดสอง สิบจุดสาม ก็เดี๋ยวไล่ไปนะ สิบจุดหนึ่ง ก็คือนะครับ เฮ้ย ป๊าบโอ้โหนี่ครับ ชุดกรรมการเนื้อนวะหน้ากาก เงินนะ นี่ครับโอ้โห เหลือเลขอะไร อุ้ยหมายเลขห้าเลยครับนี่ หนึ่งหกแปดนะนวะโลหะมีโค้ดนอนหนูกรรมการนะ โอ้โหหมายเลขห้านะ นี่ครับ เป็นหน้ากากเงินนะลงยาจีวรนะ โอ้โหนี่ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่สวยของหลวงปู่บุญมาเลยนะนี่ครับ จำนวนสร้างนี่น้อยสุดๆนะครับทั้งรุ่นที่ สามพัน กว่าเหรียญไม่ถึง สี่พัน เหรียญนะ เพราะว่าตัวล่างเนี่ย สองพันห้าร้อย เหรียญเองนะอ่ะเดี๋ยวมาดูรายการต่อไปซึ่งจะเป็นรายการที่ สิบจุดสอง นะ นี่ครับ สิบจุดสอง ป้าบ โอ้โหนี่ครับ แบ็คโรเดียมหน้ากากเงิน โอ้โหสวยสุดๆนี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ เป็นแบ็คโรเดียมหน้ากากเงิน โอ้โหนี่ครับ แม่ สวยจัดเลยอุ้ยเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับเบอร์ห้าทั้งหมดนะนี่ครับ มี มีตอก สอง เค ตอกกรรมการนะ นี่โชคดีลาภผลภูนทวีนะครับ แม่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมรายการต่อไปสร้างแค่อย่างละยี่สิบเหรียญครับโอ้โหน้อยสุดๆนะรุ่นนี้ แม่อุ้ยมาเนี่ยอ๋อเขาบอกตะกั่วไม่ตัดปีกหน้ากากเงินนะ ตามใบจัดสร้างนะครับก็บอกว่าสร้างแค่ยี่สิบเหรียญเท่านั้นนะสำหรับชุดกรรมการนะ นะครับ โอ้โหนี่ครับ โอ้โหสวยจัดเลยนะ นี่ นี่ครับตอกเก้าล้อมนะ เป็นตะกั่วไม่ตัดปีกแล้วก็ นี่ครับมีเก้าล้อมนะนี่ครับโชคดีหนึ่งหกแปดนะครับนี่ แม่ปู่กำลังถือเหรียญอยู่ด้วยนะเป่าลงไปนะแม่สุดๆนี่ครับฮึบเลขห้านะครับนี่ เลขห้าทั้งสามเหรียญนะมีโค้ดตอเต่าก็คือตะกั่วนะครับกรรมการนะ แม่เหรียญสวยจริงๆนะสำหรับเหรียญรุ่นโชคดีหนึ่งหกแปดและที่สำคัญนะครับจำนวนการสร้างนี่น้อยสุดๆด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมรายการ นี่ดีกว่าราคาเบาๆนะ ก็คือ นี่ครับเดี๋ยวราคาเนี่ยเดี๋ยวผมลงไว้ใต้กระทู้นะครับ เป็นรายการที่เก้านะครับทั้งหมดนะรายการที่เก้าก็คือ จะมีรายการที่ เก้าจุดหนึ่ง นะครับจำนวนสร้างเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญลุ้นพิเศษลงท้ายด้วยแปดฝังพลอยนะ โอ้โหจำนวนลงนี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจำนวนหน้ากากชุบ สองเค โอ้โหรายการเพียบเลยนะจำนวนลงยาขอบอีกร้อยเหรียญจำนวนสร้างอย่างละร้อยเท่านั้นเองนะแล้วก็ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาเนี่ยจำนวนสร้างรวมทั้งรุ่นนะครับทั้งหมดของรายการที่เก้าเนี่ยแค่ สองพันห้าร้อย เหรียญเท่านั้นนะ จะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ เก้าจุดหนึ่ง ก็จะเป็นลุ้นพิเศษนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นยืนพื้นก็จะเป็นเนื้อมหาชนวนเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญแล้วก็เป็นเนื้อตะปูเนื้อทองแดงมันปูสร้างแปดร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญ เก้าจุดสอง แล้วก็ เก้าจุดสาม คือเนื้อตะปูสังฆวานรนะครับสร้างแปดร้อย เจ็ดสิบห้าเหรียญแต่ละเนื้อเนี่ยจะอยู่ในรางเดียวกันนะครับแล้วก็ปนกันอยู่นะครับส่วนแต่ละเนื้อเนี่ยก็จะแยกย่อยเป็นรุ่นพิเศษลงไปเช่นจำนวนลงยาจีวรจำนวนหน้ากากชุบ สองเค จำนวนตอกแปดรอบจำนวนลงยาขอบแล้วก็จำนวนหน้ากากทองทิพย์นะครับ แม่นี่ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า โอ้โหนี่ครับ รายการที่เก้านะเดี๋ยวผมแกะให้ชมเลย นี่ฟืบอ่าเดี๋ยวเขาจะมีสติ๊กเกอร์บอกนะ นี่ครับสติ๊กเกอร์บอก ผมมีไม่มากนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายกันมานะครับ แป๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างให้ดูรายการที่เก้านะปึ๊บ เป็นอะไร โอ้โหนี่ครับชนวนมาก่อนเลย แม่นี่ครับเป็นเนื้อชนวนนะ เป็นแบบนี้นะเนื้อชนวน อึ๊บ อ๋อนี่เนื้อชนวนนะ นี่ครับชอช้างมาแต่ไกลเลยนะ นี่ครับเป็นเนื้อชนวน นะครับโชคดีหนึ่งหกแปดนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ แม่สวยจัดเลย เข้มขลังสุดๆนะครับเนื้อชนวนนะมีโค้ดชอช้างสามสองห้านะครับ ชนวนในสร้างแค่กี่เหรียญเอง เนื้อชนวนแบบนี้นะสร้างแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญเองเป็นเนื้อมหาชนวนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปกันนะ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะเพราะมันหลายหลายหลายรายการ ก็ จะได้ให้เพื่อนๆได้ดูหลายๆเหรียญนะ สำหรับรายการที่เก้าซึ่งผมมีเยอะสุดนะถ้าเป็นรายการอื่นเนี่ยผมมีอย่างละนิดเดียวเองนะครับ ชุดกรรมการมีชุดเดียวนะครับนะครับเพนก็มี ยังเป็นเนื้อชนวนอยู่นะ แม่นี่ครับ โอ้โหเนื้อชนวนเยอะนะเนี่ย อ๋อนี่ครับ ได้หมายเลขอะไร สองสามเจ็ดนะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมรายการต่อไป เดี๋ยวผมให้แกะดูหลายๆเนื้อนะ อุ้ยมาแล้วนี่ไงเนื้ออื่นมาแล้ว ฟืบนี่ครับ เป็นเนื้อ อุ้ยเบอร์สิบสามนะ อย่างนี้เนื้ออะไรเอ่ยเขาเรียกทองแดงมันปู ทองแดงมันปูนะครับ อ๋อต่อแปดรอบนี่ไงต่อแปดรอบสร้างแค่ร้อยห้าสิบเหรียญนะ ต่อแปดรอบสร้างแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะแบบนี้นะ นี่ครับเป็นตอกแปดรอบนะ แม่นี่ครับเพราะว่าเลข รายการที่หนึ่งหกแปดนะ หมายเลขสิบสามนะ นี่ครับอ๋อมีโค้ดทอดอนะครับนี่ทอดอหนึ่งหกแปดโชคดีนะครับ แม่ ดูดิเดี๋ยวมีรายการอื่นอีกหรือเปล่านะ อ่ะเดี๋ยวผมกด ดูหลายๆรายการนะ อ่ะ มีสามเนื้อนะทั้งหมดแล้วก็แยกย่อยไปนะครับเป็นตะปูสังฆวานอนนี่ผมยังไม่ได้เลยตะปูสังฆวานอนปึ๊บเนื้ออะไรโอ้โหเป็นแปดรอบชนวนนะแม่นี่ครับแปดรอบชนวนสร้างแค่ร้อยห้าอุ้ยชนวนตอกแปดรอบสร้างร้อยยี่สิบห้าเหรียญเองนะนี่ครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญเท่านั้นนะครับหมายเลขเจ็ดสิบนะมีตอกแปดรอบแบบเมื่อกี้นะครับนี่แม่อยากได้เนื้อตะปูสังฆวานอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามารออีกรายการหนึ่งนะนี่ครับปึ๊บโอ้โหยังเป็นนี่ไงมาแล้วนี่เนื้อชนวนลงยาจีวรเนื้อชนวนลงยาจีวรนี่ครับเนื้อชนวนลงยาจีโอ้โหชนวนเพียบเลยเนื้อชนวนลงยาจีวรชนวนสร้างเท่าไหร่เนื้อชนวนลงยาจีวรโอ้ยร้อยยี่สิบห้าเหรียญครับนี่ครับลงยาจีวรหมายเลขหนึ่งสองสามนะได้เลขเลี้ยงอีกโอ้โหนี่ครับนี่ครับเป็นชนวนลงยาจีวรนะแม่เดี๋ยวลองอีกสักลุ้นหนึ่งแล้วกันนะครับแม่นี่เลยสติ๊กเกอร์รายการที่เก้านะแม่เดี๋ยวนี้อยากได้เนื้อตะปูหมาหรือยังกับปูสังฆวานอนโอ้โหมาจนได้นะนี่ครับโอ้โหลงยากากหน้ากากหลังด้วยเขาเรียกอะไรนะแม่จะให้ครบเพื่อนๆดูครบกันนะตะปูสังฆวานอนน่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์งูนะจำนวนสร้างหนึ่งร้อยเหรียญเท่านั้นนะโอ้โหนี่ครับแม่มีครบสามเนื้อเลยผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะนะครับว่ามันมีเนื้ออะไรบ้างโอ้โหนี่ครับแม่นี่ครับเนื้อตะปูสังฆวานอนใช่ไหมนี่ครับโค้ดสอเสือนะครับก็คือสังฆวานอนนั่นเองนะนี่ครับเป็นหน้ากากงูนะสวยจัดเลยนะนี่อือหือนี่ครับโอ้นี่ครับโอ้โหนี่ตะปูสังวานอนจะมีรอยด่างๆหน่อยๆนะครับนี่แม่นี่ครับสวยจัดเลยนะนี่ครับตะปูสังฆวานอนอันนี้เป็นหน้ากากนะหน้ากากนะครับนี่โอ้โหสวยเลยนี่สอเสือเลยนะหนึ่งสี่หนึ่งนะองค์นี้หมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะครับแม่ครบพอดีเลยนะแม่รีวิวทั้งทีต้องครบนะก็รายการที่เก้าเนี่ยผมจะมีเยอะหน่อยนะครับก็จะมีเช่นนะครับอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวให้เทียบดูก็คือนี่เป็นเนื้อตะปูสังฆวานอนแล้วก็ลุ้นแบบที่ผมได้มานะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อทองทองแดง มันปูนะครับมีลุ้นรายการพิเศษทั้งสามเนื้อแล้วก็เป็นรายการที่เก้านะครับ ก็ผมมีชุดกรรมการนะครับหนึ่งชุดเท่านั้นนะรายการที่เก้าผมมีเยอะหน่อยมีชุดกรรมการหนึ่งชุด แล้วก็มีเหรียญแจกทาน ซึ่งมีเหรียญแจกศูนย์จองเหรียญแจกทานสองเหรียญนะครับนี่แล้วก็มีเหรียญเพ้นนะ แม่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับ ท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ โทรได้ที่เบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับที่ร้านจะส่งแต่ไปรษณีย์ไทยเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบ กับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม